ขณะที่หลายคนกำลังฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า มีเพียงไม่กี่คนที่ลงมือทำ คุณจะฝันต่อหรือทำมันให้เป็นจริงไปพร้อมกับผม ถ้าคุณกำลังมองหาความสำเร็จที่ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ ทำงาน 5 ปีได้โบนัส 5 ล้าน มีสตาร์ทอัพเป็นของตัวเองภายใน 1-2 ปี ให้คุณกำหนดความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก เพื่อใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ โอกาสแห่งความสำเร็จที่มาพร้อมกับชีวิตอิสระที่ทำให้คุณมี work-life balance ใช้ชีวิตไปให้สุดทั้งเรื่องงานและสิ่งที่คุณมี passion โอกาสที่คุณจะได้ทำสิ่งดีๆ สร้างคุณค่าให้กับสังคม ช่วยเหลือผู้อื่นในทุกๆวัน โอกาสอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณจะคว้ามัน หรือจะปล่อยมันผ่านไป ความสำเร็จที่คุณออกแบบเองได้ เพียงก้าวแรกของคุณที่ AIA คุณจะมั่นใจว่าอะไรก็เป็นไปได้ เพราะ AIA เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศไทย และเป็นบริษัทชั้นนำของโลก ด้วยความมั่นคงจากประสบการณ์กว่า 100 ปีทั่วโลก และอยู่คู่คนไทยมากว่า 84 ปี การันตีความสำเร็จด้วยรางวัลชั้นนำมากมายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้คนไทยกว่า 5 ล้านคน มีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านตัวแทนมืออาชีพ ด้านประกันชีวิต การเงินและสุขภาพกว่า 50,000 คนทั่วประเทศ พร้อมหลักสูตรเข้มข้นที่จะพัฒนาศักยภาพให้คุณก้าวขึ้นเป็นผู้นำอย่างประสบความสำเร็จ สู่การพิชิตคุณวุฒิระดับสากล เพื่อเกียรติยศและความภูมิใจ พร้อมเทคโนโลยีและเครื่องมือดิจิทัลอันทันสมัย ที่จะทำให้ความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ให้คุณมีอิสระทางการเงิน ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ และช่วยให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น ฉีกกฎเกณฑ์แบบเดิมๆ พวกเรา AIA พร้อมพาคุณก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน Your future is now. อนาคตอยู่ในมือคุณ